ลู่วิ่งไฟฟ้า ยู เอส เอ Eon รุ่น เอ สองเจ็ดห้า Pro ทู คุณภาพดี ดีไซน์ทันสมัย เพลิดเพลินทุกการเคลื่อนไหว ใช้งานต่อเนื่อง สามถึงสี่ ชั่วโมง ตามความต้องการของผู้ใช้งานที่หลากหลาย อย่างเต็มประสิทธิภาพ มีระบบรองรับแรงกระแทกแบบ Air Shock สองชั้น ช่วยลดแรงกระแทกระหว่างการใช้งานได้อย่างดี ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ สามจุดห้า แรงม้า มอเตอร์ ดี ซี ที่ให้เสียงเงียบเบา พื้นที่ในการวิ่งกว้างถึง ห้าสิบ ยาว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร ปรับความเร็วได้ถึง หนึ่งถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับความชันด้วยระบบไฟฟ้า Auto Incline ศูนย์ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หน้าจอเป็นแบบ แอล ซี ดี โปรแกรมอัตโนมัติ สิบสอง โปรแกรม สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันทั้ง Zwift และ Fiso ในเครื่องเดียวกัน โครงสร้างแข็งแรง ทนทาน รองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม ขนาดของตัวเครื่องกว้าง แปดสิบเอ็ดจุดห้า ยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบ สูง หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้า เซนติเมตร สนใจสินค้าสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สาขาจำหน่าย Muscle Sport ใกล้บ้านท่าน